สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมาเก็บกระเป๋า แล้วก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟกลาง Berlin ค่ะ วันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เรานั่งรถเมล์จากโรงแรมมาลงที่สถานีรถไฟกลาง Berlin ค่ะ และสิ่งแรกที่เรามองหาก็คือ ไม่ใช่สิ่งนี้นะคะ ไม่ใช่ information ใดๆทั้งสิ้น เรามองหาร้านอาหารค่ะทุกคน เพราะว่าหิวมากค่ะ โอ้โอ เจอแล้วค่ะ ศูนย์อาหารนะคะ สิ่งแรกที่มองหาคือร้านอาหารเอเชียค่ะ อาหารฝรั่งขนมปังครัวซองแซนด์วิชทั้งหลาย หลบไปนะคะ ตอนนี้เราอยากได้อะไรที่มันหนักๆแล้วก็แซ่บๆค่ะ มองหาร้านอาหารไทยหรือไม่ก็ร้านเอเชียนะคะ ในที่สุดเราก็เจอค่ะทุกคน ร้านนี้ Rice On และดูน่าสนใจต้องเป็นอาหารไทยแน่นอน ใช่จริงๆด้วยค่ะทุกคน มีข้าว มีกับข้าว แล้วก็มีคนไทยด้วย อาหารหน้าตาน่ากิน และที่สำคัญคือวิธีการให้บริการของเขาน่าสนใจมากๆค่ะ ด้านบนนะคะ เขาจะมีรายละเอียดบอกเอาไว้เกี่ยวกับวิธีการสั่งอาหารของร้านนี้ค่ะ มาค่ะ มาดูขั้นตอนในการสั่งอาหารกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเลือกสารตั้งต้นก่อนค่ะ และสารตั้งต้นที่ว่านี้มี 4 ประเภทด้วยกันนะคะ คือข้าวขาว ข้าวกล้องแดง เส้นก๋วยเตี๋ยว ผักสลัด เลือกได้ 1 อย่างนะคะ จากนั้นก็มาสเต็ปที่ 2 คือเลือกโปรตีนค่ะ โดยมีโปรตีน 4 ชนิดให้เลือกนะคะ 1. เนื้อวัว 2. เนื้อไก่ 3. ลูกชิ้นไก่ 4. เต้าหู้ค่ะ โดยเลือกได้ 1 อย่างเช่นกันนะคะ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 คือเติมวิตามินค่ะ มีตัวเลือกตามนี้นะคะ ผักบรอกโคลี ถั่วแขกหรือถั่วฝักยาว ข้าวโพดหวาน และผักตามฤดูกาลค่ะ สำหรับผักนี้คือเราเลือกได้2อย่างนะคะ จากนั้นไปขั้นตอนที่4คือเพิ่มรสชาติให้อาหารค่ะ คือน้ำซอสหรือน้ำแกงนั่นเอง มีให้เลือก4ชนิดค่ะ คือซอสแกงแดง ซอสแกงเขียวหวาน ซอสถั่ว ซอสเปรี้ยวหวาน จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่5คือเพิ่มความงามค่ะ มีพริกแดงๆสำหรับคนชอบความร้อนแรงนะคะ ใบสะระแหน่ ผักดองก็มีค่ะคุณขา ถ้าชอบมันๆก็ถั่วบดค่ะ หรือจะเป็นข้าวพองเพิ่มความกรุบกรอบ เรียกว่าอยากกินอะไรแบบไหนก็เลือกเอาตามที่ชอบเลย เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เข้าไปรวมกันในจานเองละค่ะ ไอเดียของเขากิ๊บเก๋ดีไหมล่ะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ รสชาติอร่อยใช้ได้เชียวแล้วค่ะ แถมปริมาณก็เยอะจนอิ่มเลยค่ะทุกคน แม่ค้าก็น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยล่ะค่ะ หรือถ้าใครไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีนะคะ ก็เลือกเมนูสำเร็จรูปจากทางร้านก็ได้ค่ะ โดยเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 เมนูด้วยกันนะคะ คือเมนูข้าว เมนูเต้าหู้ เมนูเนื้อ และเมนูไก่สะเต๊ะค่ะ เรียกว่าเขามีทางออกเอาไว้ให้สำเร็จเสร็จสรรพเลยใช่ละค่ะ จะสั่งเองหรือจะเลือกเมนูสำเร็จรูปของทางร้านก็ได้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้ขอกินก่อนนะคะทุกคน หิวมากๆเลยละค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ สั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ตอนนี้น้ำย่อยเริ่มออกมากัดกระเพาะแล้วล่ะค่ะ ขอกินก่อนนะคะ